เอาละฮะลงมาด้านล่าง ตรงเนี้ยที่คุณเห็นด้านหลังเลยเนี่ยใช้คำว่าติดขอบเวทีผมเลยละกัน
ลิงไซ
นี่คือทุ่งลาดหญ้า จุดปะทะที่ใหญ่ที่สุด ตอนสงครามเก้าทัพ
ครับ
ตรงนี้เลย
ไม่ใช่แค่สมัยสมัยรัตนะนะ
อ่าฮะ
อยุธยาก็ด้วย
ตั้งแต่สมัยอยุธยาพระนเรศวรเหรอ
ใช่ ใช่
ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดปะทะเหมือนกัน
ศึกเล็กศึกย่อย จุดประทะหมด
ใช่ใช่
โอ้โห คุณลองคิดดูว่าจะมีผู้สูญเสียอยู่ตรงเนี้ย เท่าไหร่ไม่เอาแค่คนไทยนะ รวมทั้งหมดน่ะ ในสงคราม
พี่น้องผู้กาทั้งหลาย
อือฮึ ผมถามคุณหน่อยคุณเห็นอะไรตอนนี้
ก็ตอนตั้งแต่เดินลงมาใช่ไหมคะกันเนาะ
คุณเดินตามใครเพราะผมเห็นคุณเดินดิ่งมาคนแรกคนเดียว
ตอนแรกก็เดินมากับเฟิร์สก่อนเดินกับเฟิร์สกับพี่กิตใช่ไหมพอหลัง
อ่า อ่า
สักพักนึงอ่ะเขามีคนหนูนึกในใจว่า ยังพูดกับพี่เตยเลยว่าเนี่ยกลางคืนแล้วเดี๋ยวไปดูนะข้างในอ่ะน่ากลัวมากไอ้ข้างในพิพิธภัณฑ์อ่ะที่เขาจะมีรูปปั้นของ
อืมอืม
หมูมั่นในบ้านคง
ขุนอ่าหมู่มั่นอ่ะ
อ่าอ่า
หมู่มั่นกับนายบ้านโคงเนี่ยค่ะ
ครับ
พอ มองเข้าไปเงี้ยสิ่งที่หนูเห็นคือเหลือเหลือท่านเดียว
หายไปหนึ่ง
หนูก็เฮ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเราตาฝาด
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหาย
ไม่ใช่ในบ้านนะคะ
หมูมั่น
อ่า
อ่า
นั่นแหละหายหนูก็ตกใจแล้วก็แบบว่าไม่มันต้องมีอะไรบังด้วยแสงและเงามันเป็นกระจกนี่
หายไป อืม อ่า
สักพักหนึ่งหันกลับมา อ๋ออยู่ข้างหน้า หนูก็เลยเดินตามเข้ามาแล้วเขาบอกเร็วๆเดินเร็วๆเดินเร็ว
ดุด้วย
ดู
อ่า
ก็เลยเดินแล้วก็เลยเดินเดินมาเรื่อยๆปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ หันไปดูอ้าวไม่มีใครมาเลย
อ่าใช่ผมเห็นแล้วคุณก็หันมาแล้วก็อ้าวไม่มีใครอยู่กับฉันเลย
มันจะเป็นจุดที่เหมือนกับว่ามองแล้วมันเห็นช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้
ครับ
เหมือนจะสามช่องแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึอืมฮึ ตรงนี้อันนี้คือดาบ
ครับ ดาบ
ตั้งแต่สมัย
คือมันจะเป็นจำลองของ ท่านขุนรัตนาวุฒิ
ครับ
นะครับในสมัยศึกสงครามกระทับ
ครับ
อ่ามันจะมีมูลนิธิของคุณรัตนาวุฒิอยู่ตรงอำเภอท่าม่วง
อ่าฮะ
นะครับมีคนเอามาคล้ายๆว่าแก้บนที่ผมที่เป็นที่ไปที่มาของดาบเนี่ย
ครับ
คือผมมาอยู่เป็นผู้บรรยาย
ครับ
ที่นี่ใหม่ๆ
อืม
ผมอยู่หมวกแดงมาก่อน
ครับ
น่าจะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือรบพิเศษก็ต้องใช้ดาบคู่นะ มาบอกผมใช้ดาบคู่ในฝันอ่ะผมบอกว่าแล้วผมจะไปเอาดาบคู่ที่ไหนไปเอาสิอยู่ที่นู่นมี
อืม อืมอืมอืม
อ่าท่านก็บอกว่าที่มูลนิธิมีไปเอา
ครับอืม
เนี่ยเอาคู่นี้นะท่านก็ชี้ไปผมก็ตื่นเช้ามาผมก็ไปไปหา เจ้าที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็โทรหาผู้จัดการไม่อยู่ผู้จัดการมูลนิธิไม่อยู่เขาก็โทรหาสักพักหนึ่งท่านก็มานะเป็นพันตำรวจโทแต่ว่าผมยังเป็นร้อยเอกอยู่ตอนนั้น
ครับ อืมฮึ ครับ อืมฮึ
บอกว่ามีมีอะไรครับผู้กองผมก็แต่งเครื่องแบบไปนะผมผมบอกว่าเมื่อคืนผมฝันแปลกๆผมฝันว่าคุณรัตนาวุฒิ
ครับ
ให้ผมมาเอาดาบ
อืม
ดาบมันมีเยอะนะ ผมจำได้ว่ามันเป็นคู่ไหน
ครับ
ผมเดิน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 หาดาบเยอะมากประมาณสักห้าหกร้อยคู่
อือฮึ ครับ
นะครับดาบเป็นพันเล่มผมก็เดินไปเดินมาจนมาเจอคู่นี้ผมก็เลยนี่แหละใช่ในฝันก็เป็นว่าดาบสองเล่มนี้ได้มาด้วยแรงศรัทธาทั้งสองฝ่าย
อืม ครับ
ผมก็ศรัทธาในคุณรัตนาวุฒิและผู้จัดการท่านก็ศรัทธา
อืม ครับ
ที่ว่าทำไมผมไม่ไปหยิบดาบที่มันมีราคาเป็นสามหมื่นสี่หมื่น
อืม ๆๆ
มีครับเล่มละห้าหมื่นก็มีดาบผมไม่ไม่สนใจ
ครับ อันนี้ดาบผู้พันไหม?
ครับ
ของเขาเอง ของท่านเองอ่ะของของท่านเองอ่ะ
ของเขาเอง อืมเนี่ยพอ
อืม
พอ พอผู้พันถือดาบอย่างเงี้ย คุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง?
ใช่
ก็ใช่อ่ะ
ใช่ คืออะไร
ใช่
คือเหมือนกับ
คืออะไร?
คือของของเขาอ่ะ
ว่าดาบ ดาบเป็นอาวุธประจำกายใช่ไหมคะถ้าอ่าสมัยนี้ก็เหมือนคงคงเหมือนปืนอะไรที่แบบที่เขาสะพายกันทุกวันเนี้ยค่ะแต่คืออันเนี้ยมันคือแบบของผู้พันเขาเองเลยคือจับแล้วมันเหมาะมือมัน
อา อา อืม ๆๆ อืม
น้ำหนักได้ทุกอย่าง
น้ำเออทุกอย่างเลยหนูเคยไดีมาแต่ละดาบที่เขาตีขึ้นมาค่ะ
อืม อืม มีเจ้าของ
เฉพาะคนนั้นคนเดียวเท่านั้น
อืม
มันรู้สึกว่ามันมันใช้แล้วมันก็เหมาะ
ครับ
นะครับหนึ่งมันดาบคนที่ใช้ดาบคู่เนี่ย
ครับ
มันความยาวมันจะต้องไม่เกิน เนี่ยจากร่องหน้าอกไป
แขนเรา
อืม
ใช่
จนถึงสุดแขน
เพราะ
อืม
จะไม่เกินนี้
เวลาชัก
ครับชักขึ้น
ถ้าเกินนี้แล้วหนึ่งมันจะหนักเกะกะ
มันจะ
ในการสู้รบ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าดาบคู่เนี่ยมันจะใช้แทนโล่ได้ด้วยนะครับใช้แทนโล่ด้วยถึงเวลาเหมือนอาจารย์ที่พูดนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ครับ
ถึงถึงเวลาก็ฟันมาเราก็ดาบรับเอาสันดาบบ้างเอาทางปื้น
อือฮึ
ใบดาบบ้าง
ดาบบ้างอะไรใบดาบนี่ก็เรื่องดาบก็ยังไม่จบนะครับผมไปเอารับมามันชักไม่ออกนะ
อือฮึ ครับ
อีกเล่มหนึ่งชักไม่ออกผมทำไงก็ไม่ออก เอาค้อนตีก็ไม่ออกเอาน้ำมันเบรกเอาน้ำมันทาเอาค้อนตีตะปูมาเคาะเคาะเคาะไม่ออกครับ
ครับ
ไม่ออกวันนั้นโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่สี่มันเชิญผมไปบรรยายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อืม
วันที่บรรยายเนี่ยก็มีคนเอาเหรียญสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระสังฆราชพระยานสังวรสร้างมาให้ผมเหรียญหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ให้ให้เสื้อยันของสมเด็จพระนเรศวรวัดประยูรหรืออะไร ผมบอกว่าวันนี้ได้วัตถุมงคลมาสองอย่างแล้วขออีกมงคลอีกอย่างเดียวขอให้ชากดาบออกผมตั้งศาลเพียงตาขึ้นมากรมได้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นไปตั้งแล้วผมก็เรียกลูกน้องที่บรรยายด้วยกันมาบวงสรวง
ครับ อืม
บวงสรวงเสร็จปุ๊บผมว่าขอให้เป็นอย่างที่สามก็คือให้กระชากดาบออก
อือฮึ
ผมก็ไม่คิดว่าจะออกหรอกก็มานั่ง นั่งพักนั่งไปนั่งมาขยับขยับดึง
หลุดเลย
ออกมา
อืม
ขนาดที่เอาค้อนตีอะไร
ก็
ไม่ออก
ตีก็ยังไม่ออก
ยังไม่ออก ขออนุญาตสัมผัสได้ไหมครับ?
ได้ครับได้ครับ
ดาบไทยเนี่ยเวลาเวลาไปออกรบสมัยโบราณนะครับเขาจะมีอยู่สองสีโดยฝักดาบ เขาจะมีฝักสีแดงกับฝักสีเขียว บอกหน่วยสังกัด
อืม
ถ้าถ้าฝักแดงเนี่ยเขาเรียกว่าสังกัดกรมพระตำรวจหลวง
อืม
อันเนี้ยจะขึ้นตรงกับตัวของพระมหากษัตริย์อย่างเช่นกรมพระราชวังบวรอย่างเงี้ยฝักเขียวเนี่ยจะสังกัดกรมพระสมุหกลาโหม
อา อืม
ก็จะมีอยู่สองฝักแทนด้วยฝ่ายของพระอินทร์ส่วนฝักแดงเนี่ยแทนด้วยฝ่ายของพระพรหมถ้าคนจับใช้ดาบไม่เป็นเนี่ย
มันก็
เขาจะจับเขาจะจับ
จะใช้ประมาณ
หัว หัวดาบ
นะครับดาบล่างดาบบนนะครับ
อ่า คราวนี้พอเวลา
ลากได้
ถ้าคนใช้เป็นนะครับเขาจะจับปลาย
อืม
ค่อนปลาย
จับลึกจับอย่างนี้
อ่าจะจะจะลงค่อนมาหน่อยที่ผู้พัน
ถ้าไม่เป็นจะออกมาแถวแถวนี้
เออจะกำหัวเลย
กำหัวเลย
ครับ
ใช่
อ่า
ชิดนี่แหละครับ
ชิดนี่เลย
อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วคุณออฟ ใคร
นู่นนะคะเขาบอกให้ไปตรงนู้น
ตรงไหน
ก็ไปดูตรงนู้นดิ
อ่ะไป
ไปสิไป
บอกให้ขึ้นไปดูตรงเสาตรงนู้นค่ะ
เพราะว่าตอนที่ก่อนที่คุณจะเข้ารายการคุณเดินมาแถวนี้
ใช่ก็เขาเดินตามเขามาเขาบอกเร็ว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 
อ่า อ่าฮะ
หนูก็เร็วสุดได้เท่านี้แล้วจริงๆเขาบอกว่าเนี่ยเป็นจุดที่แบบว่า
ใช่
ใช่อะไรครับ
เห็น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 ตรงจุดปะทะจุดนี้แหละครับ
เออเขาบอกเป็นจุดที่แบบว่ายืนบัญชาการจริงๆก็คือจุดนี้พอเห็นแบบปุ๊บแล้วก็
จุดนี้
หนูเห็นแค่ว่าข้างบน อ่าเป็นเหมือนแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่เชิงป้อมนะคะเป็นแท่นไม้
อืม อืม
ปกติอ่ะ
อืม
ซึ่งมีบุคคลท่านหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งหนูไม่รู้ว่าเพราะหนูเห็นแค่แค่ช่วงนี้ของท่าน
อืม
คือเห็นแค่ช่วงนี้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะจะมีทหารที่แบบว่าใส่ชุดสีแดงบ้างไม่ใส่บ้างใส่เสื้อเหมือนเสื้อกั๊กอ่ะเสื้อเสื้อกั๊กเสื้อ
อืม อืม
อืมเสื้อยัน
ยันนะบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือยืนอยู่อย่างนี้แล้วก็รอบๆข้างบนข้างบนเดี๋ยวที่หนูยืนตรงนี้จะเป็นแนวของธนูพอเสร็จแล้วอ่ะทุกคนก็คือรอรอเหมือนรอ
ครับ
คำสั่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วหนูได้ยินเสียงคำแค่ว่าไปดังมาก
อ่า
นะแค่นั้นเลยพอสิ้นคำว่าไปปุ๊บนะมันเห็นเป็นสายธนูอ่ะซึ่งหนูอธิบายไม่ถูกว่ามันคืออะไรแต่คือมันเห็นเป็นเหมือนแบบ เวลาที่เราดูในหนังแล้วธนูมันพุ่งเคยเห็นไหมครับพี่เจเนี่ยทุกตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่
แล้วพอไปในตอนแล้วตอนเนี้ยนะคุณเห็นอะไรอีกหลังจากหลังจากสิ้นเสียงไปไป
ก็ ก็วิ่งค่ะก็เหมือนที่ที่หนูบอกว่ามันมีการวิ่งเข้าหากันเหมือนเป็นแรงปะทะกันอยู่ตลอดตรง
เฮ้ยตุ้ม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 อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่จากเสียงที่มันเคยเงียบปุ๊บ
อืม
มันเปลี่ยนเลย
อืม
อืมกองกันลั่นเลย
แล้วยังไงต่อแล้วคุณเห็นอะไรอีก
ก็ก็เห็นว่าเนี่ยก็
ก็ยังสู้อยู่มียังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็คือยังติดอยู่บางส่วนที่ ที่เห็นว่าพอลบปุ๊บโดนฟันแล้วก็หายก็มี
อืม
ที่เห็นปุ๊บโดนฟันแล้วก็ยังนอนอยู่ก็มี
อืมก็คือนอนเสียชีวิตอยู่กองตามพื้นอย่างเงี้ยเหรอเยอะไหมตอนนี้
ใช่ มาก มันไม่เชิงเป็นแผงขนาดนั้นอะพี่เจคือมันก็กระจัดกระจายเนาะ
อืมอืม
มันก็กระจายไปตามอันนี้แต่ว่าภาพสุดท้ายที่เห็นนะคะคือเหมือนทุกคนอะก็จะถูก
อืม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 
ลากมาเขาเรียกอะไรนะ ลากมากองรวมกัน
เหมือนเอาศพมารอวางเงี้ยเหรอ
คือเราก็ให้เกียรติเขาด้วยการที่เราก็ไป ช่วยให้เอาศพเขามากองรวมไว้ฝั่งนี้แต่ว่าเราจะไม่ทำอะไรต่อเพราะเพราะเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราอะไรเงี้ยแต่เราก็คือเราก็ทำตามพิธีของเราไป
อืม อืม อืม
ภาพเห็นสุดท้ายก็คือกองตรงนี้มันก็ยังแบบ ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ทำอะไร
อืม อืม
คิดว่ากองตรงนี้น่าจะติดเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ
อืม
อืม
เคยเคยมีขุดเจอกระดูกเจอ ข้าวของเครื่องใช้เครื่องรบอะไรอย่างนี้ยังมีมีไหมครับ
ไม่มีครับคือผมเรียนให้ทราบว่าหลังจากที่เราชนะศึกตรงนี้เรา เข้ากรุงเทพส่วนหนึ่ง นะครับกลับกรุงเทพส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม ครับ
ลงใต้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับอาวุธที่เรายึดได้เราเก็บเข้ากรุงเทพหมด
มัน
อ่า
เพราะว่าเรายังขาดแคลนอาวุธอยู่
ครับ
มันยังไปต่อ
ผมอยากเรียนให้ทราบว่า
เขายังเก็บอาวุธกลับไปใช้ต่อ
ในสมัยนั้นเรายังยังซื้ออาวุธอยู่เหมือนที่อาจารย์ท่านพูดนะครับว่า
อืมฮึ ครับ
ที่รบเนี่ยบางครั้งที่ออกไปรบเนี่ยเพื่อเพื่อเราจะได้เก็บ
อาวุธกลับมา
เอาอาวุธเข้ามาด้วยที่ไล่ตามไป
อืม
พอเราสังหารฝ่ายข้าศึกได้หนึ่งเราก็ได้อาวุธหนึ่งเป็นอย่างน้อยเราก็เก็บอาวุธกลับเพราะฉะนั้นอาวุธตรงนี้ยังไม่มีแต่สำหรับ
อืมอืมฮึ อืม
โครงกระดูก
มี
เคยเจอ
อืมฮึ
ครับเจอแล้วก็ผมก็ตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆตรงขุดบ่อเจอก็เอา ใส่ในพานอะไรเราก็
ครับ
ให้ความเคารพนะครับทั้งสองฝ่าย
อืมฮึอืม
แม้แต่ว่าในการ บวงสรวงในวันชนะศึกทุ่งลาดหญ้าคือวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะตั้งสองโต๊ะ
ครับ
อืม
โต๊ะไทยก็จะโต๊ะใหญ่หน่อยโต๊ะพม่าก็โต๊ะรองลงมานะครับก็เราก็เชิญทั้งสองฝ่าย
อืมอืมฮึ ครับ
เพราะว่า ตอนแรกๆผมผมไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งสองโต๊ะ
อืม
อพออยู่ไปอยู่มาก็ก็เหมือนกับว่ามาลบกันอีกอะ
อืม
นะครับพอเราตั้งโต๊ะเดียวทางโน้นก็จ้องจะมาทางนี้ก็
อืม
หวงโต๊ะอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนกับตอนที่มีชีวิตอยู่ที่
ก็ทะเลาะกัน
แย่งกัน
เขาก็มองเห็นว่าเรามีกิน
ได้ครับ
อ่า
ก็ก็
อะไรอย่าง
อ่าอ่า
จะมาแย่งกินประมาณเนี้ย
นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งให้สองโต๊ะไม่ให้แย่งกันในนี่ด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธา
อ่าฮะ มีใครสื่อสารอะไรไหม
นะครับ
ก็ถ้าถ้าถ้าให้หนูเดินตามก็ก็ก็น่าจะสื่อสารได้ครับ
อ่ะขอหน่อยจานเต้สื่อสารอะไรได้ไหมฮะ
ที่ผม ได้ยินเขาคุยกันตอนที่เข้าห้องน้ำเมื่อบ่าย
ว่า ครับ
<coughs> ไปล้างมือเข้าห้องน้ำ
อืม
ผมไม่รู้ว่าตรงนั้น <laughs> เขาไว้ กระดูก
อืม
ก็แบบ ได้ยิน คือแบบเหมือนคนคุยกันอะ
อืม
ผมก็กลัวที่เอ่อพี่พี่จ๋า
ครับ
คือกลัวช้าง
อืม
จนเมื่อตะเกียสักครู่พี่บอกว่า ตรงนั้นไว้เป็นที่ฌาปนกิจ
นะ
กระดูกก็เลยบอกอืมก็เลยคือเขายังอยู่ยังอยู่กันกันตลอดอืม
อืม ครับ อืมถ้างี้เดี๋ยวเราจะหยุดและฟังท่านบ้าง
อืม
ท่านอยากจะพูดอะไรไหมครับ ใครก็ได้ครับที่อยากจะบอกอะไร
อ่าอันหนูแปลตามภาษาหนูเลยนะคือฟังแล้วตาพูดตามเขายากจัง
อืม อืม
พวกมันที่ จะโค่นสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรประมาณนี้นะคะ
อืม